สวัสดีครับ ช่องควายไทยไล่ทุ่งครับ ยังอยู่กับคุณพ่อสุดตาตระกูลศรีบ้านหนองแหวงคือเก่าครับพี่น้อง สิให้เราพามาเบิ่งว่าการเป็นลูกงัวครับได้มันสิได้พ่อได้แม่มันมันมีจุดดีจุดเด่นจังใดนะพี่น้องครับนี่ ให้เราเป็นคนแนะนำให้เราเป็นคนบอกเอาคุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นคลิปสองเขาเอาไม้ไม้ใส่ครับบัดนี้นี่ครับคุณพ่อได้ได้งัวงามหลายโตสามโตแล้วเนี่ยพอสิบอกจุดดีจุดเด่นจุดด้อยได้บ่ครับตัวนี้เป็นไง
ก็บ่ก็บ่รู้จักจุดเด่นจุดด้อยปานใดดอกแต่ว่าว่าว่าแต่สีมันดีว่าซั่น
โอ้เพิ่นเพิ่นต้องเน้นสีก่อนแม่นบ่ครับ
มักสีมัน ครับเน้นสีก่อนเด้อนะ
เพิ่นตัวนี้เด้ครับดีบ่ตัวนี้
ถูกกับแพงก็เอาแดงดีกว่าล่ะ
แดงดีไว้ก่อนแม่นบ่
ครับ
นี่คนนี่แปลกเนาะครับเป็นหยังคือต้องมักสีแดงเอาแม่นบ่
จากบ้านเฮามันมักสีแดง
ที่โอ้แดงแรงฤทธิ์
แดงแรงฤทธิ์
คันตัวเท่ากันหน้าตาคือกันสีแดงกันราคาดีก่อนบ่
ลุกลุกเบิ่งล่ะลุกลุกชมดูลุกลุก
เอาเบิ่งดูครับเบิ่งตัวอย่าง
ลุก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 
พระเอกบ่ยอมลุกแม่พี่น้องพระเอก
ลุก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 
พระเอกลูกหลาหมู่นอนนอนสู่ครับ ตัวตัวนี้ได้จากมือแล้วคุณพ่อนี่ได้จากเดือนแล้วนี่
นี่ได้สามเดือนนะครับ
สามเดือน
ครับ
นี่ก็แดงแต่ว่าท้องเป็นด่างๆกันบ่ครับนี่
ครับท้องด่างท้องขาวเนี่ย
พี่น้องพรีเซนเตอร์บ่ลุกครับบ่ได้เบิ่งเลยครับพี่น้องครับ
เอาลุกพรีเซนเตอร์ลุกลุกลุกครับลุกลุกลุกแล้วลุกครับ
บ่ลุกโชว์แข้งขาเลยพี่น้อง
ลุกโชว์ดูลุกโชว์ดูลุก
แล้วว่าตัวนี้สิได้พ่อได้แม่ดีครับแล้วว่านี่
เพิ่นนอนแล้วเพิ่นบ่อยากลุกเลย
โอ้นอนบ่ลุกตัวตัวนี้บ่ใกล้เคียงกันหรือบ่นี่
ฮะ
ตัวนี้ได้เป็นไดไอ้บ่ตัวนี้
ตัวนี้มันก็ได้สี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ไอ้สี่เดือน
ครับ
ลูกลูกไผก็ครับลูก
ลูกบักซูเปอร์เอ็กครับ
ลูกซูเป้
ซูเปอร์เอ็กซูเปอร์เอ็ก
ซูเปอร์เอ็ก
ครับ
ผาลูกซูเปอร์เอ็กครับ เป็นเป็นบราห์มันเป็นบ่คุณพ่อ
ครับเป็นบราห์มันลูกผสม
พ่อพ่อนี่เลือดร้อยเหรอตีครับพ่อ
พอลูกซูเปอร์เอ็กก็เลือดร้อยแล้วครับ
โอ้เป็นเลือดร้อยแต่ของเราเราสิได้ช่วงมานี่เป็นเอฟใดแล้วครับนี่
ช่วงม้าเนี่ยอีตัวนี้แม่มันเป็น เอฟ สอง แล้วครับเนี่ย
เป็น เอฟ สองเนาะของเจ้า
ตัวนี้เนี่ยเป็น เอฟ สาม แล้ว
เป็น เอฟสาม
ถ้าถ้าเปรียบเทียบ
แล้ว
F ไป
ครับ
อันนี้มันมีใบมันไม่ยังดอก
เดี๋ไล่เอาตามเขาจำได้เนาะ
เลี้ยงเลี้ยงพัฒนา เลี้ยงพัฒนาซะ
กำลังพัฒนาไปเรื่อยๆจากแม่พื้นบ้านก็มาเป็นเรื่อยๆเนาะ
ครับ
นี่ครับเบิ่งดูเราเลี้ยงพี่น้องมีแต่สีแดงแล้วว่าสิถึกสีแพงก็ให้แดงไว้ก่อนพี่น้องตัวนี้ได้แข้งขามันได้บ่ครับมาตรฐานบ่เนี่ย
แข้งขาดีครับ
ดียุ่นบ่
ครับ
แต่ว่าสู่ตัวนอนอยู่บ่ได้ติ
เราเรื่องสีสู่ตรงนั้นมาได้
โอ้มันมันต่างกันหม่องใดก็คือสีเดียวกันอยู่
ต่างกันมันคือเนื้อหนังมันดีนะ
โอ้เนี่ยหนังดีกว่า
เนื้อหนังดีกว่าอ้วนจะม่ำดี
อ้วนจำมั่ม
คือคนนี่ละเป็นตาฮัก
บ่แม่นบ่แม่นแม่เขานมหลายหรือครับมันเลยอ้วนหรือ
บ่ครับมันเป็นน้ำเป็นเป็นน้ำสายพันธุ์
อืม
แม่มันอ้วนน้ำละ
ครับแม่ขาวได้เนาะครับเนี่ยเนาะตัวนี้เนาะ
ครับแม่ขาว
บางพี่น้องแม่ขาวแต่ว่าพ่อแดงครับออกลูกมาสีงามบนลูกโชว์แข้งโชว์ขาเลยพี่น้องนอนสู่อย่างเดียว นอนเราขี่ดื้อพร้อมได้ครับผมนั่งเตรียมอุปกรณ์ยุ่มต่ำผมหมดแล้วว่าหันนะ มันย้ำให้ลุกบ่ยอมลุกเลย
ลุกลุกลุก ลุก
เฮ็ดเฮ็ดจังได๋ก็บ่ลุกครับพระเอก
ลุกล่ะลุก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 
บ่กินหญ้าครับกินแต่นมแม่อย่างเดียวพระเอกเนี่ย
ลุกลุกลุก
พระเอกชื่อไหนครับคุณพ่อนี่
บัวขาวครับ
บัวขาวคนนี้ครับนี่โตสีแดงแต่บัวขาวครับเบิ่งแต่รูปลักษณ์ลักษณะเอาพี่น้องความสูงแข้งขาบ่ได้เบิ่งครับเขาบ่ยอมลุกพี่น้อง นี่เราเบิ่งการเบิ่งลักษณะหัวขาวๆเนาะคุณพ่อเนาะพวกหูพวกหยังได้ตามสายพันธุ์ยนต์บ่ครับนี่
ครับครับ
โอ้ลักษณะสี
หูบดข้อขาดำ
สีบดพ่อขาดำ
ไข่หำดำ
ไข่หำดำพร้อม แต่ว่านอนเต็งไว้เบิดแล้วเหลียวบ่เห็น <laughs> โอ้มันก็ตันจังแล้ววายหลีเด้พี่น้องเฮ็ดจำม่ำอยู่ครับ หัวน้อยเนาะ เป็นจังไดก็เป็นตาฮักเด้พี่น้องเบิ่งเอาหัวเอาลุกแล้วกำลังลุก <laughs> เออนั่นพี่น้องลุกแล้วครับเบิ่งดูวันเนี่ย โอ้ลักษณะดีจังแล้ววายหลีเด้น้องคุณพ่อเอาย่างน้ำมันคุณพ่อเอามา เบิ่งดูครับผมเบิ่งเอา แค่ได้จากเดือนก็สองเดือนนึงเด้เนี่ย
สามเดือนครับตัวนี้สาม
โอ้สามเดือนเบิ่งดูครับแม่ขาวเลยครับนี่ จำม่ำแข้งขาใหญ่เบิดเลยครับผัวเบิ่งหน้าตา
สูงก็สูงอยู่ก็สิประมาณเท่าใดประมาณ
ครับ หัวนี่เพิ่นต้องวัดความสูงพร้อมบอกคุณพ่อ
ครับสูงอยู่ประมาณร้อย
อืม
ร้อยร้อยประมาณร้อยสิบเนี่ยเนาะ
ครับเบิ่ง อนาคตเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยเนาะครับนี่ บอกครับเบิ่งหน้าตาดู เจ้าบัวขาว <laughs> พ่อแม่เพิ่นสีขาวครับพูนแม่กินหญ้าอยู่พุ่น ว่าสามเดือนนะครับเบิ่งเอาเบิ่งนั่นนั่นมาอีกแล้ว <laughs> ความดื้อความอยากออกกล้อง <laughs> เบิ่งคำได้เบิดทุกอย่างเนาะสีแดงแรงฤทธิ์เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
นี่ครับเจ้าของเราภายในสามตัวลูกเรานี่ของเราตัวนี้ ลักษณะดีก็มูลบอกคุณพ่อนี่
ครับว่าผมก็ว่าลักษณะดีก็
นี่ตามตามที่เราเบิ่งมาตามวิชาที่เราแก้กล้าเลี้ยงคอยศึกษามาเรื่อยนี่
มูละ
แต่ว่าเราก็สิเก่งเนี่ยอยู่ดอกครับ กว่าเบิ่งแล้วว่าตัวนี้งามกว่าหมู่ตัวพุ่นแต่ว่าตัวพุ่นใหญ่กว่าหมู่เนาะเป็นอ้ายหมู่ เนี่ยครับเบิ่งลักษณะงัวงามเด้อพี่น้องเบิ่งแบบคร่าวๆแบบพื้นบ้านครับ ผู้ใดรู้หลายก็นี่ก็ค่อยแนะนำกันมาในคอมเมนต์เด้อพี่น้องเอาคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่แหละครับมาให้เบิ่งลักษณะคร่าวๆซื่อๆเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ลักษณะเบิ่งงัวน้อยว่าเป็นตาสิเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์บองสิบอกคุณพ่อ
ครับ
เอาครับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ละขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ